ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลเบลนะคะ อยู่ที่ซูซูกิสาขาพระราม 2 ค่ะ วันนี้เบลมี Swift รุ่น GLX นะคะ จะมาแนะนำเป็นสีเขียวใบตองค่ะ รุ่นนี้สวยมากค่ะ แล้วก็ ถ้าเราออกลูกค้าท่านไหนที่ออกไปแล้ว รับรองไม่มีใครเหมือนเลย เพราะว่ารุ่นนี้เราทำสีพิเศษให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พอแล้ว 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 อ๋อ ถ่ายแล้วอ๋อแล้วพี่ปุ๊กก็เดินถ่าย ค่ะสำหรับด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังตัวนี้จะเป็นสีเทาค่ะลูกค้า ด้านในก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตรงขอบประตูเราก็ทำสีเขียวเหมือนกันค่ะลูกค้า ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะคะ เป็นพวงมาลัย หุ้มหนังนะคะ ก็มีปุ่ม multifunction มี cruise control แล้วก็ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็ระบบ push start ค่ะ มาพร้อมกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าค่ะแล้วเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็กว้างมากเลยนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กปัดเงานะคะ ขอบ 16 ค่ะ เดี๋ยวเบลจะไปจบคลิปข้างหน้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถสอบถามหรือว่าติดต่อได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถก็คือเราจะฟรีดาวน์ให้ลูกค้า ฟรีสี ฟรีชุดแต่ง ฟรีทุกอย่างเลยลูกค้าจ่ายแค่ค่ามัดจำป้ายแดงพอค่ะ 2,500 บาท ออกรถไปแล้วกลับมาเปลี่ยนป้ายยังได้เงินคืนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวเบลจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอดมาสอบถามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ